ครับก็สวัสดีนะครับเซียนมวยทุกท่านครับกลับมาพบกันเช่นเคยครับ กับผมดีเจจ๊อบเมืองอำนาจนะครับอยู่ในช่วงวิจารณ์มวย ทีเด็ดมวยช่องสามวันนี้ครับ ครับก่อนจะไปวิจารณ์มวยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับ ในการสืบมวยของผมนะครับ ผมสืบลึก นะครับถึงค่ายนะครับทีมงานผมมีนะครับ ดังนั้นเราไปวิจารณ์กันเลยครับวันนี้นะครับ เริ่มกันที่คู่แรกเลยครับ คู่แรกนะครับไม่ต้องวิจารณ์กันเยอะนะครับจัดไปเลยครับเล่นมวยตัวเล็กนะครับ มวยตัวเล็กกว่าก็จริงนะครับแต่ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับดุดันนะครับแล้วตัวใหญ่จิตใจมันเล็กนะครับหัวใจมันน้อยนะครับโดนนิดโดนหน่อยก็นอนนะครับวันนี้ จัดไปที่ซับมณีนะครับมุมน้ำเงินครับ คู่ที่สองครับ ให้เป็นทีเด็ด ตัวที่สองนะครับเป็นทีเด็ดสองนะครับคู่แรกทีเด็ดสามครับ คู่ที่สองทีเด็ดสองนะครับเล่นไปที่เพชรศรีนินนะครับเพชรศรีนินตัวนี้ ไม่แพ้เข่านะครับไม่ต้องห่วงและไม่ใช่ว่าจะเกาะเข่าจะได้ตีนะครับเพราะว่าไม่มีผู้ชมนะครับจัดไปที่เพชรศรีนินวันนี้ครับ คู่ที่สามครับเป็นมวยคู่เอกมวยโคตรเด็ดนะครับ จะว่าเด็ดทั้งประเทศก็ได้นะครับยังไงเราก็ต้องเล่นนะครับไปที่สมิงดำครับ ได้รูปร่างนะครับได้หน้าเสือนะครับวันนี้ยังไงก็ชนะใสนะครับเล่นไปที่เพชรศรีนินเอ้ยไม่ใช่ อืมสมิงดำดิอ่าสมิงดำนะครับวันนี้นะครับ สมิงดำเพชรศรีนินแล้วก็ซับมณีนะครับสามตัวเด็ดนะครับยังไม่พอครับมันต้องมีมวยรองสักตัวครับ คู่สุดท้ายให้รองปิดฉากหรือว่ารองกินเซียนไปที่ เด่นทุ่งทองนะครับจากใจผมดีเจจ๊อบเมืองอำนาจครับ อย่าลืมนะครับถ้ามวยผมวินสี่คู่อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยกดติดตามนะครับหรือว่าคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับ